สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตการเมืองไทย ดวงหลังเลือกตั้งไม่สงบ อาจยิ่งรุนแรงขึ้น แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาไม่นานนี้เอง ล่าสุด ซินแสเข่ง อาจารย์ชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง หกหก โดยใจความระบุว่าประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะ เดือนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้ง ศัตรูอีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลายถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกายและวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตายความหายนะ แตกแยกรุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมือง จากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีวิชาทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะ ล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลง ชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำ หลายคนรอดหลายคนไม่รอด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดี ความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำสวนทาง ส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้ม สู่วันสิ้นโลกทั้งกลียุค ความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติ สึนามิ แผ่นดินไหว เพลิงไหม้ทำลาย ก่อให้เกิดการปะทุรุนแรง ขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยก ซึ่งถ้าหากหลังการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กลับมา เพราะดวงชะตาเสริมดวงเมืองให้มีกำลัง และได้กำลังเสริมจากอิทธิพลของดวงดาว ให้เอาอยู่เพื่อแก้สถานการณ์ของประเทศไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ แต่ต้องฝ่ามรสุมประเทศไปให้ผ่าน ดวงผู้นำภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานแคนดิเดตนายกตัวเต็ง ดวงปังแพ็คคู่ ดวงผู้นำหมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนาเล่านิทานก่อนการ หญิงผมยาวดวงแข็ง ทุกคนช่วยเขา พระปลายพูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสองเก้า ซึ่งท่านโยมบอกว่า คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้มาแรง ทุกคนสอนเขา และทุกคนก็อยากให้เขาได้เป็นคนกลางในการเจรจาต่อรอง เพราะว่าง่ายและรับฟังไม่เถียงก่อน เพราะฉะนั้นน่าจะทุกบ้านต้องมาบ้านนี้ ต้องมาคุยกับสาวคนนี้เพื่อจะต่อรอง แล้วคิดว่าต่อรองแล้วก็จะได้ผลการต่อรองที่ดี แล้วก็เอื้ออำนวย เพราะว่าดูจากดวงเขาแล้ว ถึงดวงเขาจะตกโดยปกติ ด้วยความที่เขามีพื้นฐานดี ของมันไม่กระทบเขา ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งคน สองคนที่ปลอดภัย ยังไม่มีใครกระชากดวงเขาลงมาได้ ถัดมาน้าหน้าปรุตัวสูงดวงขึ้น เมื่อถามว่าดวงถึงเป็นผู้นำประเทศไหม ตอนนี้น่ะดวงไม่ขึ้นถึง แต่ดวงขึ้นว่าร่วม ยังไงก็ต้องมีผู้ชายช่วย แล้วก็ต้องมีผู้ชายจับมือรวมกัน พระปลายพูดถึงน้าหน้าปรุตัวสูง ซึ่งเคยทำนายไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว กับข่าวสดมูเตลู แนะนำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความรักประเทศนะ ด้วยความรักประเทศ ให้คุณน้าหน้าปรุขึ้นเถอะ และทุกอย่างจะปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งน่ะ สาวผมยาวก็ไม่ต้องหนีไปไหนด้วย เขาไม่ได้มีแค่ตัวเขาคนเดียว เขายังมีพ่วงอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นรถพ่วงเขาน่ะ ยังไงก็ต้องกลับมา แต่คนที่เอากลับมาได้ไม่ใช่ตัวเขา แต่คุณน้าหน้าปรุเป็นคนที่ฝากความหวังได้ ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณน้าหน้าปรุกับผู้หญิงผมยาวร่วมมือกัน แข็งแรงแข็งแกร่ง ยังไงประเทศก็เจริญเชียร์สองคนนี้ คำทำนายหมอลักษณ์ฟันธง นายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายผ่านรายการโทรทัศน์ช่องไทยรัฐทีวีเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ กับคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร ซึ่งจากคำถามนี้หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจพร้อมฟันธงว่า นายกคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่อย่างแน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่ และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว โดยหมอลักษณ์บอกต่ออีกว่า น่ากลัวคือ น่ากลัวที่ทำนายไม่ได้ พร้อมอธิบายต่ออีกว่า การต่อไม้จากอำนาจเดิม โดยคนเดิมนั้นอันตรายยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่า ดังนั้นการก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน ท็อปนิวคาบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธร ยิ่งกดยิ่งโต พรรคลุงป้อมแตก ลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฟื้นยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ได้น่าสนใจ ทำเอาผู้คนต้องมาดูคลิปกันบ้าง ลองเปิดไปดู Top News เล่นๆ เขาให้หมอนิดหมอดูมาดูดวงพี่ทิมพิธา หมอนิดบอกว่ายิ่งกดพรรคก้าวไกลยิ่งโต ถ้าไปยุบพรรคเล่นงานนายพิธา ยังไงนะก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกอย่างเช่น เรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะ แต่พอหมอดูยังพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไม่ได้บอกแค่เรื่องดวง แต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียงอย่างการใช้ คิว อาร์ Code ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรต้องมาให้กำลังใจคนดู ก็เขาพูดตามดวงอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอมาดู หวังจะปลอบใจคนดู แต่กลายเป็นหดหู่กว่าเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อีท็อปนิวส์ คือเหมือนเจ็บ แต่หมอไม่รับรักษา พอไปอีกโรงพยาบาล เขาก็ไล่ให้ไปที่อื่น ชีวิตบัดซบมาก ไม่มีที่ลง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราที่เจ็บเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงแล้ว หมอคือส้ม แต่ออกตัวแรงไม่ได้ ความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบ ทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทอง แต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอด หรือกระต่ายไฟ สีข้าวทองจริง แต่ข้าวทองแบบอ่อนแอ ทองแบบทรมาน กระต่ายดิ้นรน สู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟ บางคนโกรธแต่มีแรงที่พุ่งทะยาน แต่แบบโกรธที่อ่อนแอ แต่ทำอะไรไม่ได้ ปี สองห้าหกหก จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอ ปี สองห้าหกหก เป็นปีที่ควรจะสะสมบุญ ปี สองห้าหกหก จะเป็นปีที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอด ให้ใช้หลักในการแก้เคล็ด ด้วยการพูดว่าพยายามอย่าพูด สองห้าหกหก ให้ใช้ สอ ศูนย์สองสาม กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้น แก้เคล็ดโดยการใช้ สองศูนย์สองสาม ความแข็งแรงของความร้อนของไฟ และความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่ จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพลหรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงมากกว่าเลข หกหก หกหก จริงๆแล้ว มองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่หา แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอม การถูกอ่อนข้อ การถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลย แก้เคล็ดด้วยการบอกว่าเป็นเลข สองศูนย์สองสาม ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว